คุณโสพลนี่แพ้อากาศแล้วก็มีกรดไหลย้อนแล้วก็มีเรื่องของข้อเข่าด้วยนะครับเป็นยังไงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตั้งแต่แพ้อากาศเนี่ย
คือก็ถ้าเล่าเป็นอาการเล่าอย่างนี้น่าจะเห็นภาพกว่าครับอย่างที่คุณต้นว่าก็ ตอนกลางคืนก็จะตื่นขึ้นมานะฮะพร้อมกับอาการ เจ็บร้อนทรวงอก
ครับ
ใช่ไหมครับนอนไม่ได้ก็ต้องลุกขึ้นมานั่งสมาธิบ้างอะไรเงี้ยแล้วความที่ตัวเองก็พอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาบ้างนะครับ
อืม
ก็รู้ว่าอ่ะกินยาเข้าไปหยุดการหลั่งของกรด นะครับ
ครับ
ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ก็ทำให้นอนหลับกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยดี
ครับ
เช้าขึ้นมาก็จะ ตื่นขึ้นมาก็ไม่ค่อยสดชื่น
อืม
ใช่ไหมฮะก็จะบางทีก็จะมีหลังแข็งกระดูกก็ลั่นก๊อบแก๊บอะไรนะครับครับคงคงคงเป็นเป็นเป็นอย่างนี้ก็คิดว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
นะครับ เวลาเราไปนั่งทำงานก็จะมี
อ่า
จุกเสียดแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
ก็
ไม่เป็นไรอีก
เนื่องจากไม่เป็นไรครับ <laughs> ยังไม่เป็นไรนะครับก็คิดว่า คือไม่เป็นไรเพราะว่ารู้ว่าพวกนี้กินยาได้
อืมอืม
แล้วก็กินยากินยาก็อาการพวกนี้ก็จะหายไปที่พูดว่ารักษาตัวเองหรือกินยาเนี่ยไม่ได้กินเองนะครับ
ก็เป็น ครับ
ไปพบแพทย์
อ่าฮะ
แพทย์สั่งยานะครับเราก็เห็นครับ ให้เอนเซดมาเดี๋ยวกินไปเดี๋ยวก็ต้องกัดกระเพาะ
อ่า
ใช่ไหมฮะก็ลองกินดูเออกัดจริง
แน่นอน
ใช่ไหมหมอก็รู้ว่ากินแล้วก็กัดกระเพาะหมอก็ให้ยาเคลือบกระเพาะมานะครับก็ยังกัดอยู่
อ่า
<laughs> อย่างเงี้ยนะครับเราก็เออช่างมันไม่ค่อยอยากกิน
อืม
ก็จนกระทั่ง
มารู้จักกับ bim
คุณต้นมาแนะนำให้รู้จักกับ bim
ผมอะนะ
<laughs> ทางทีวี
อ๋อ
<laughs> ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนหลายคนเนี่ยครับ
ผมก็นึกว่าเราเจอกันเมื่อไหร่
<laughs> ใช่ไหมฮะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็อ่ามาเอ๊ะทีแรกเจอเอ่อข้อเข่าอักเสบก่อน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะก็ดูดูโอ้ข้อเข่าอักเสบคุณแม่เป็นแล้วก็คุณแม่กลัวการผ่าตัด
ครับ
เออถ้าจะดีแต่ไปเดี๋ยวอีกคนหนึ่งมาเอาภูมิแพ้
อืม
ภูมิแพ้ก็ bim อีกนะฮะ bim ตอนนั้น
ก็เป็นอีกเออ เออ
มันชักดีเกินไปแล้วฮะ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมฮะ ไปเดี๋ยวมาไมเกรนโอ้โห ไม่ดูเลยคราวนี้
เลิกเลย
ครับเปลี่ยนมานั้น
มีหน้าเหรอช่วงนั้นเรตติ้งผมตกเลยฮะ
<laughs> ฮะ
เออ
ก็ เสร็จแล้วหลังถัดจากนั้นมาประมาณ สองสาม อาทิตย์อันนั้นตอนต้นปีประมาณกุมภาพันธ์
ครับ
เปิดมาเจอคุณต้นอีกแล้ว
อ่ะ
ใช่ไหม
ผมมาหลอกมาหลอนตลอดฮะ
แต่คราวนี้เจอแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็มาเจอท่านท่านอาจารย์มีอาจารย์พูดด้วย
ครับ
ฮะ นั่นก็ขึ้นชื่อนะฮะระดับด็อกเตอร์อะไรเงี้ย
อืม
เอ๊ะ คือตอนนี้ชักเริ่มสองจิตสองใจเหมือนกันแต่คิดว่า
ครับ
อาจารย์จะเอาชื่อเสียงมาทิ้งเปล่าๆหรือเปล่านี่
อืมอ้าวไม่คิดว่าผมเอาชื่อเสียงมาทิ้งบ้างเหรอฮะ
<laughs>
เอ๊ยยังไงนี่คุณโสพลเนี่ยอ่ะเสร็จแล้วก็เลยเริ่มเกิด
ใช่ไหมฮะ พออาจารย์พูดตอนนั้นอาจารย์ก็จะพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันพูดตัวนั้นตัวนี้
ครับ
เออ เราไม่เคยรู้อ่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมฮะ ถึงถึงแม้จะเรียนมาจริงๆเคยแอบเป็นลูกศิษย์อาจารย์อภัยตอนสมัยเรียนอยู่เชียงใหม่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคือ
อภัย ครับ ทำไมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ไม่ต้องแอบ
ห่างห่างหายวงจร คือแอบเพราะว่าบางทีก็แอบไปเรียนบ้าง
<laughs> อ๋อ
แอบไม่เรียนบ้าง
เกเรียนน่ะ
ก็
<laughs> อ่ะเสร็จแล้วก็เลยเริ่มศึกษา
<laughs> ครับครับ ครับก็ก็เริ่มเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ทิ้งทิ้งทางด้านวิชาชีพมานานคือมา ทำเป็นธุรกิจส่วนตัวทำชุดแต่งงานนะครับคือออกไปนอก
ครับครับ อืมอืม
field ไปส่งทำชุดแต่งงานส่งนอกอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับครับ
ก็เริ่มเอ๊ะ ถ้าเผื่อเรา คิดว่าอันเนี้ย มัน มันไร้สาระมันงมงายไม่น่าเชื่อถือแล้วเราทิ้งมันไปเนี่ย
อืม
เราจะพลาดโอกาสอะไรบางอย่างหรือเปล่าใช่ไหมก็แต่จะเชื่อเลยเนี่ยก็บอกตรงๆว่า
ครับ มันต้องพิสูจน์ของแบบนี้ใช่ไหมฮะอ่า
มันต้องถูกครับใช่ไหมฮะ เราก็
ก็เลยลองกับตัวเอง
จดเบอร์ครับจดเบอร์ก่อน
อ่า
จดเบอร์เสร็จก็โทรมา ใช่ไหมฮะโทรมาเสร็จทางนี้ก็แจ้งว่าอ๋อมันเป็น เอ่อที่แรกบอก bim มันคืออะไรคราวนี้เขาก็ถามเรากลับบ้างว่าอ้าวแล้วเราเป็นอะไรล่ะ
ครับ
คือคือเขาจะได้แนะนำผลิตภัณฑ์ถูกคราวนี้เราก็ชักเริ่มงงว่าเอ้าก็เราได้ยิน bim
อืม
แล้วก็มาไม่ที่พูดมาแต่ละตัวเนี่ยไม่มีคำว่า bim เลยอะไรเงี้ยนะฮะในตอนแรก
ครับครับ
ก็
ก็มันพูดไม่ได้ฮะ
พูดกันไม่รู้เรื่องวางดีกว่า
อ่า
<laughs> ก็ไป search ทางอินเทอร์เน็ตนะฮะถามอยากรู้ถามกูใส่กูเข้าไป
ครับ
กูก็นะฮะก็ออกมาอ๋อถึงได้รู้อ๋อมันมีผลิตภัณฑ์ตั้งหลายอย่าง
ครับ
เอาละสิยุ่งเลยเดี๋ยวแล้วเราจะกินอะไร ใช่ไหมครับจะกินรักษาข้อเข่าก่อนดีหรือกินดี
คือเขาก็เป็น
ภูมิแพ้ก็เป็นกรดไหลย้อนก็เป็น
ไหลย้อนก็เป็นภูมิแพ้ก็เป็นอ่า
เอ๊ะหรือมันต้องกินหมดเลยทุกตัว
ครับ
ถ้ากินหมดทุกตัวก็กลับไปกินยาเหมือนเก่าดีกว่าอืมใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกันเหมือนทานยา
ก็คราวนี้โทรใหม่ว่าเนี่ย ผมเนี่ยอยากมีความรู้เรื่องนี้นะครับ
ครับ
เขาก็ถามคุณอยู่ที่ไหนยังไงก็จดเบอร์ไปเอาแล้วไม่บอกผมเดี๋ยวเขาจะส่งเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ไปให้คนที่เขาดูแลรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้
ในการตอบคำถามให้อ่า
อ่า ขายตรงชัวร์เสร็จแล้วก็นะฮะได้หนุ่มรูปหล่อคนนั้นนะครับคุณโน้ต
ครับ
เป็นคนมาหามาหาผมก็เริ่มบรรยายเลยนะครับ
อืม
โชว์ตัวหน่อยก็ได้ครับ
อ๋อครับอ่า
คนนี้ครับ เขาก็เริ่มบรรยายให้ฟัง
ครับ
ว่ามันเป็นน้ำมังคุดทีแรกคุณโน้ตคุณโน้ตก็เออเลิกน้ำมังคุดน้ำมังคุดเนี่ยนะ ใช่ไหมครับแล้วหนึ่งถุงเนี่ยเท่ากับมังคุดสี่สิบห้าลูกโอ้โห สี่สิบห้าลูก ก็เลย ไม่เอาดีกว่าคุณโน้ตผม
ครับ
มาฟังมาฟังเสร็จพอท่านอาจารย์อธิบายเสร็จเออความรู้เรื่องนี้เราต้องยอมรับจริงๆว่าเราไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งมันมารู้ที่หลังว่า
ครับ
ความรู้มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ห่างหายจากวงการไปนานนะครับ
อืม
ก็ ตัดสินใจ อ่ะลองดูเพราะว่า
ครับ
เราจะรักษาเอ่อจริงๆก็คือเรามีเป้าหมายว่าเอาให้แม่กิน
อ่าฮะ
เอาให้ลูกกินลูกนี่เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เกิดนะครับตัวเองเนี่ยคิดว่าไม่เป็นไร
ครับ อ่า
นะครับ ไปถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์ครับ ถ้าผมจะทดลอง ใช้ BIM เนี่ย อาการอะไรที่ผมจะเห็นล่วงหน้าเห็นเห็นก่อนเลยนี่เออว่ามันดีสุดอาจารย์บอกภูมิแพ้
เห็นผลก่อนเลย
ภูมิแพ้ก็มีแต่ผมกับลูกสองคนแต่ลูกอยู่ธรรมศาสตร์
อ่า ครับ
นะครับ ธรรมดาของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะไม่เอาตัวเองเข้าทดลอง
โอ้โห มีหน้าล่ะผม
นะฮะ
อ่าเข้าใจแล้ว
แต่เนื่องจากลูกกำลังจะสอบเอ๊ะแล้วถ้ามันกินไปแล้วมันเป็นอะไรไปนะ
คุณเป็นพ่อที่รักลูกมากเลยฮะ
ก็ คือเราจะได้รู้ไงครับว่า ก็เหลือเราคนเดียวแล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับอ่ะ ก็ลองก็ลองใช่ไหมฮะลองดูเพราะว่าอาจารย์ก็ยืนยันอยู่แล้วว่า มันไม่เป็นอะไรแต่ว่าเราก็ต้องคือเชื่อครึ่งหนึ่งไว้ก่อน
ครับ ครับ
ครับ ก็หลังจากที่ก็ไปลองรับประทานดูใช่ไหมฮะอาจารย์บอกไปเลยเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด
อืม
เนื่องจากเราเชื่ออาจารย์ครึ่งเดียว
ครับ
เราเลยกินครึ่งเดียว เช้าเม็ดหนึ่งเพราะเราคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องระบบภูมิคุ้มกันเรารอได้เราไม่รีบ
ครับครับ
ใช่ไหมครับเราก็กินไป สองวันสามวันก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรพอสี่ห้าวันก็
อ่าฮะ
มีอาการตึงๆที่เข่าเอาแล้วอาจารย์ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเรื่องการกระทุ้งไม่รู้
อ่า
เลิกดีไหม
อ่าฮะ
อ่านะฮะแต่อ่ะไหนๆก็ลงทุนมาขนาดนี้แล้ว
เอากินไว้ให้โซให้หมดไปอ่า
ต่อไป พอวันที่หกเจ็ดอะไรเนี่ยอาการเรื่องเข่าเนี่ยหายไป
ครับ
เสร็จแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะตอนเช้าที่เราต้องจามเนี่ย คือต้องจาม
อืมอืม
ไม่ต้องจามแล้วน้ำมูกก็ไม่ต้องไหลแล้ว
อืม
เออ แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าเอ้าเจ็ดวันที่ผ่านมาเราไม่เคยต้องตื่นมาตอนดึกเลยเนี่ยเนาะ
อืมอืมจากอาการกรดไหลย้อนที่เจ็บแสบหน้าอก
เออ ใช่ชักดีชักดีใช่ไหม
อ่า ฮะอ่าฮะ
ก็เลยกลับมาก็เนี่ยครับเล่าให้เพื่อนในที่ที่ที่ร้านชุดแต่งงานเนี่ยฟังว่ามัน
ครับ
มันชักเริ่มเข้าท่านะมันโอเคแล้วนะใช่ไหมฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมันดีกว่านี้อีกนิดนึง
อืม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 
เราก็จะได้แนะนำให้
คนอื่นได้ทานต่ออ่า
คนอื่นกินต่อไปแต่ว่า เราก็ยังไม่แน่ยังไม่แน่ใจบอกให้
ยังไม่เชื่อ
คนนู้นก็เริ่มมีอ้าวแม่คนนี้เป็นคนนู้นรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวข้าพเจ้าทดลองก่อน
อ่าฮะ
เนี่ยผ่านไปสิบห้าวันคราวนี้ อาการหลายๆอย่างเนี่ยคือดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คราวนี้ไม่สบายใจอีก
อะไรมันจะดีขนาดนั้นอีก
ถูกครับคือไอ้ไอ้ที่มันทำให้เราดีๆเนี่ยนะครับ
เออ <laughs> มันมีสเตียรอยด์ไหม
หรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรารู้ว่าถ้ามันมีสเตียรอยด์เนี่ยกระเพาะเราต้องพังแน่ๆอันนี้ฮะ เหลือทางเดียวก็คือว่ากินมันต่อไปแล้วก็ไปเช็คเลือด
ครับ
ถ้าเกิดไปเช็คเลือดปุ๊บเลือดออกมาตับไม่เป็นอะไร ไตไม่เป็นอะไร
อืม
เอออย่างนี้แนะนำให้คนอื่นกินได้ ก็พอกินไปครบจะจะเดือนหนึ่งก็ไปเลยครับโรงพยาบาลไปกับภรรยาครับ
ครับ
ก็ ตรวจเลือดตรวจเลือดเราก็ต้องรอรับประทานต่ออีกสิบวันระหว่างนั้นเราก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วจากความรู้สึกของตัวเองเราก็เริ่ม
ครับ
แนะนำให้
ครับ
ให้
คนรอบข้างทานละ
คนรอบข้างเนี่ยรับประทานแล้วนะครับ พอวันไปฟังผล ก็ ถึงแม้ จะจะค่อนข้างมั่นใจแต่ก็มีอาการคล้ายๆผมว่าเป็นทุกคน
ลังเลอยู่อะละอ่า
ใช่ครับเวลาที่ถามว่า
ลุ้นมีลุ้น
ผม โสพลหลายชุดไทยนะครับขอทราบผลการตรวจเลือดโทรไปก่อนโทรไปก่อนไม่กล้า
ครับครับ
ไม่ว่างเขาก็เอาขึ้นมาอ่านก็เงียบไปนิดนึง เอ่อ เม็ดเลือดปกติค่ะเม็ดเลือดขาวนับได้เท่านี้ก็ว่ามาครับมาถึงตับตับเนี่ยผมต้องฟังเพราะว่า
ครับครับ ครับ
ในอดีตเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องตับอักเสบมาก่อนคือมันมาเป็นชุดๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะเล่าตามที่อาจารย์เขียนไว้เรื่อง
อืม อ่า
ที เอส สอง สูงเนี่ยผมมีประสบการณ์เยอะมาก
ครับ
แต่ก็หายหายมาเป็นชุดๆก็มาถึงตับตับผมก็ตั้งใจฟัง เอนไซม์ตับเหมือนประกาศผลสอบ
อืม
ปกติค่ะ
เออ
โอ้ แต่ตับอย่างเดียวยังไม่พอเราก็ต้องไตด้วย
ไต อ่า
พออ่านมาถึงไต เอ่อไต ปกติค่ะ
เออ
โอ้ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเออ อันเนี้ย
เริ่มเชื่อมั่นละ
เชื่อตอนนั้นคือไม่ใช่เริ่มครับแต่ว่าตอนนี้เชื่อแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลย ผมก็ คือถ้าเทียบอย่างที่บอกอาการของผมเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรแต่ว่า
อืมอืม
คงเหมือนหลายๆท่านผมก็เคยนั่งนั่ง
ครับ
อยู่ข้างล่างเหมือนกันก็ มีปัญหาเนี่ย ฟังข้อมูล ก็ยังไม่ต้องรีบเชื่อ
ครับ
แต่ว่าก็อย่าปิดกั้นตัวเองนะครับผมคิดว่าอย่าปิดตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อมันอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธนั้นเปิดโอกาสให้ตัวเอง
อ่าฮะ ครับ ผมว่าวิธีการของคุณโสพลเองคงจะไม่ใช่เรื่องของการที่ BIM เข้าไปทำปฏิกิริยา แต่ว่า วิธีการ กระบวนการที่คุณโสพลพิจารณาตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงสุดท้ายแล้วเกิดความเชื่อมั่นเนี่ย อันนี้ถูกต้องหรือว่าอย่างไรไหมครับอาจารย์ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แทบทุกคนนะนะคะเพราะว่าถ้าเราดูว่าเอ๊ะมันก็มีมังคุดบัวบกงาดำถั่วเหลืองฝรั่งซึ่งก็เป็นอาหารในชีวิตประจำวันซึ่งเราก็กินอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะกินปริมาณที่มันนิดๆหน่อยๆซึ่งมันก็จะไม่ก่อให้เกิดผลอะไรใช่ไหมฮะแต่อันนี้เนื่องจากใน
ครับ
BIM เนี่ยมันเป็นการ เอาส่วนที่ดีที่สุดออกมาใช่ไหมฮะซึ่งเหมือนที่เขาบอกว่าอย่างน้ำมังคุดเนี่ยเท่ากับมังคุดสี่สิบห้าผลถ้าเรานั่งกินสี่สิบห้าผลเราก็แย่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าฮะ
ก็อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเอาสิ่งดีๆมารวมกันเอาไว้มันก็ค่อยปรับสภาพภูมิคุ้มกันของร่างกายที่สามารถที่จะช่วยหลายๆโรคได้
ครับ และที่สำคัญคือมันยังคงต่อเนื่องด้วย ถูกไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับ ก็ กระบวนคิดของคุณโสพล ก็เหมือนกระบวนคิดการคิดของนักวิทยาศาสตร์ทุกคนนะครับตอนที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์พวกนี้
ครับ
เราก็เป็นห่วงสิ่งเหล่านี้ที่คุณโสพลคิดนะครับแล้วเราก็ตรวจแล้วก็จนกระทั่งแน่ใจว่ามันไม่มี
อืม ครับ อืม
นะเราไม่มีเพราะมันเป็นขั้นตอนที่เราควรจะต้องคิดต้องระวังเพราะสิ่งที่เราทำนั้น เราไม่ใช่ใช้คนเดียว
ครับ
เราต้องให้คนอื่นใช้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำต้องมั่นใจว่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน
ครับ
ส่วนเรื่องประสิทธิภาพนั่นน่ะในการดูแลสุขภาพน่ะมาทีหลัง นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราใช้สิ่งที่เราอยู่ในวัฏจักรอาหาร
อืม ครับ
มานานแล้วนะครับทั้งห้าตัวเลย
อืม
ก็อย่างที่อาจารย์พูดไปพูดเราก็ใช้ศาสตร์ที่เรา มีมีความรู้อยู่บ้างทางด้านเคมีอินทรีย์เนี่ยสกัดเอาสุดยอดขององค์ประกอบแต่ละตัวมาประกอบกันแล้วก็ใส่เข้าไปในแคปซูลใส่จากตรงนั้นแล้วแล้วก็มีการทดสอบนะฮะทดสอบอย่างครบถ้วนกระบวนความสิ่งที่คุณคุณโสพลกลัวระวังเราทดสอบหมดแล้ว
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
แล้วก็มั่นใจว่ามันไม่มีปัญหานะแต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้บอกไปคุณโสพลก็เลยต้องไปพยายามไปทดสอบนะฮะพิสูจน์เราเองแต่ก็อยากจะให้ความมั่นใจว่านั่นคือขั้นตอนที่เราคิดถึงคำนึงถึง
อืม พิสูจน์เอาเอง ครับ ครับ
ระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ก็ก็ดีครับยินดีมากเลยที่มีมีคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็มาท้าทายเราก็ในที่สุดเราก็เป็นเพื่อนกัน
อืม ครับ
ท้าทายแล้วไม่ต้องชกกัน
อันนี้อันนี้ครับก็ต้องต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์จริงๆนะครับว่าทุกครั้งที่ผมเข้าไปถามเข้าไปซักไซอะไรเงี้ยท่านก็กรุณาตอบโดยไม่ได้รู้สึกรำคาญนะครับแล้วก็
<laughs>
มาถึงจุดนี้เนี่ยคือไม่ใช่ผมแค่ไม่ได้รับ ผลเสียจากจากการใช้แต่ผมได้รับผลดีด้วยนะครับเพราะอาการทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ในปัจจุบันเนี้ย ผมไม่รู้จะเรียกว่าหายหรือเปล่าแต่ว่า มันไม่ได้รบกวนผมอีกเลย
อืม
อาการแขนยึดติดอะไรก็หายคือผมมาพิสูจน์ได้ยังไงคือว่าตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยปกติผมจะมีกวนบาสเกตบอลต้องไปเล่นวันอาทิตย์แต่สองปีที่ผ่านมานี้ผมเล่นไม่ได้เพราะไหล่ยึด
ครับ
เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเองเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเนี่ยดีใจมากเพราะผมได้ลงไปวิ่งเล่น
กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
บาสเกตบอลกับลูกได้สองชั่วโมงติดๆกัน
อืม
โดยที่ไม่ได้มีอาการอันนั้นอีกเลย
ครับ
นี่ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับคุณโสพลครับ
ครับขอบคุณครับ
มาถึงคุณดอกจันนะครับคุณดอกจันมีปัญหาเรื่องไมเกรนนะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้ออักเสบบริเวณไหล่แล้วก็สะบักไมเกรนนี่เป็นมานานหรือยังครับรุนแรงแค่ไหนด้วย
ก็เป็นมาสิบปีแล้วค่ะ
เป็นมาสิบปีนะครับ
ค่ะ
รุนแรงแค่ไหนจำได้ไหมครับ เวลาเป็นที
ก็ ก็แบบ เป็นทีก็แบบร้องไห้เลยก็คือปวดปวดมากอะค่ะแล้วก็
อืมอืม
มีอาการอ้วก
อาเจียนเลย
ค่ะแล้ว
ปวดปวดตรงไหนบริเวณไงปวดแบบ
ปวดเออ ปวดหัวข้างซ้ายนะคะ
ปวดซีกเดียว
ซีดค่ะค่ะ
เบ้าตาปวดไหมฮะ
ปวดค่ะ
ปวดเบ้าตาด้วย
ค่ะ
ปวดแบบร้าวๆหรือว่าปวดแบบ
ปวดเหมือนไอเหมือนเข็มทิ่มนะคะเหมือนเข็ม
เป็นเข็มทิ่มเลยนะฮะ
ทิ่ม แทงแบบเจ็บมากนะคะ
หลายๆเข็มหลายๆเล่ม
ค่ะ
จิ้ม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 
ค่ะบางทีแบบปวดมากจนร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทราบสาเหตุไหมว่าปวดเพราะอะไร
เป็นเพราะเครียดมั้งคะ
เป็นเพราะเครียด
ค่ะ
พอเวลาเครียดทีไรก็จะเจ็บปวดทุกที
ค่ะ ค่ะ
แล้วแก้ด้วยยังไงครับ
ก็กินยาพารา
ทานยาพารานะครับแก้ปวดไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องของอาการกล้ามเนื้ออักเสบล่ะครับเกิดจากอะไรทราบไหมครับ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจค่ะ
ข้างไหนเป็นข้างไหนครับ
เป็นข้างซ้ายนะคะ
เป็นข้างซ้ายนั่นข้างขวาฮะ
ข้างขวาเป็นข้างขวา
เป็นข้างขวานะฮะ เป็นข้างขวา
ค่ะ
เกิดจากการทำงานหนักหรือว่าอะไรไหมฮะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นมั้งคะ
ไปหาหมอหมอก็ให้ยาทานแก้ปวด
ค่ะเม็ด
ใช่ไหมฮะ
เม็ดเม็ดไอสีชมพูนะคะ
อืม
ก็ทานมาหลายปีแล้วค่ะ
ดีขึ้นไหมฮะ
ก็มันก็ดีขึ้นนะคะเวลามันหายปวดเนี่ยก็ หายไปพอพอยาหมดก็ปวดอีก
เออเอออาจารย์ครับยาที่คุณหมอให้เนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดสำหรับไมเกรนโดยเฉพาะใช่ไหมฮะ
ถ้าตอบเม็ดสีชมพูโตไหมคะ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นไอบูโปรเฟน สี่ร้อย ซึ่งก็เป็นเอ็นเซด
อ๋ออ่าฮะ
ตัวที่ทานแล้วก็กัดกระเพาะนั่นแหละฮะ
อืม
นะฮะตัวเนี้ยซึ่งคือ โดยปกติเนี่ยไมเกรนเนี่ยเขาจะสตาร์ทด้วยพาราเซตามอล
ครับ
ถ้าพาราไม่หายเขาก็ข้าม step มาเป็นไอบูโปรเฟน naproxen ไปเรื่อยๆนะฮะ
ไอบูโปรเฟน อืม
ก็อันนี้ก็จะเป็นยาที่หมอใช้จนกระทั่งพวกนี้ใช้ไม่ได้ผลเขาก็จะไปใช้ยารักษาไมเกรนโดยเฉพาะซึ่งเป็น ergotamine นะฮะ
ครับ อืม
ก็ ท้ายที่สุดถ้าอะไรอะไรก็ไม่หายก็ข้ามไปจนถึงสเตียรอยด์เลย
ค่ะคือ
อ่ะแล้วใครมาแนะนำให้รู้จัก bim ฮะ
ก็เจ้านายค่ะ
เจ้านายเอง
ค่ะ
แต่กรณีนี้แปลกครับอาจารย์คือผมเลยอยากจะคือชวนเข้ามาเพราะอยากจะได้ความรู้ด้วย เพราะว่าคืออย่างที่อาจารย์
อืม
พูดเนี่ยถูกต้องเลยครับ คือว่าครั้งหลังสุดเนี่ยเขาได้ได้คาเฟกอต แล้ว ทานไปเนี่ยทานไม่ได้ ก็เลยผ่านไม่ไม่ทานยาได้รับผลข้างเคียงยา
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็มาทานอันนี้ ยังไม่หมดขวดเลย ต้องต้องให้เจ้าตัวเรา
กี่สัปดาห์ฮะถึงเห็นผล
กินทานมาก่อนสี่วันมันจะปวดก่อนค่ะ
ทานไปสี่วันแล้วปวด
มีอาการปวดมากขึ้น
ปวดกับ อาการมันจะปวดมากขึ้น
อืมฮึ
หลังสี่วันก็หายไปเลย อาการปวดหายไปเลย
เพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
คือโดยปกติเนี่ยนะคะหลอดเลือดในสมองเนี่ยที่จะขยายตัวและก่อให้เกิดไมเกรนเนี่ยมันเกิดจากสารตัวหนึ่งที่เคยพูดถึงก็คือ ซี จี พี ดี Calcitonin Gene Related Peptide นะคะตัวเนี้ย ผลมันจะมาจากไซโตไคน์ตัวหนึ่งไซโตไคน์ที่อาจจะหลั่งโดย ที เอช ทู ค่ะแล้วมันไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งของ ซี จี พี ดี แล้ว ซี จี พี ดี ทำให้หลอดเลือดเนี่ยขยายขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยปวดไมเกรน
อืม อืมฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากย้ำคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราแนะนำไปเนี่ยเอ่อบางครั้งอาจจะเกิดปฏิกิริยานี้คล้ายๆคุณดอกจันได้เหมือนกันในในทุกอาการใช่ไหมฮะอาจารย์
นะคะ ถ้า ค่ะ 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 ใช่ค่ะคือโดยปกติเนี่ยก่อนที่จะเกิดไมเกรนเนี่ยหลอดเลือดมันจะหดตัวก่อน พอหดตัวร่างกายก็ ต่อต้านโดยการหลั่ง ซี จี พี ดี เพื่อทำให้หลอดเลือดขยายตัว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ายาที่ใช้สำหรับไมเกรนเนี่ยจะมียารักษากับยาป้องกัน ยาป้องกันก็คือยาที่ไม่ให้หลอดเลือดหดตัว ถ้าคุณโสพลรู้จักก็โพรพาโนลอใช่ไหมฮะที่มันไปขยายหลอดเลือดเอาไว้ก่อนไม่ให้หดตัวพอหลอดเลือดไม่หดตัวตอนนั้น
ครับ
มันก็จะ ไม่มีการต่อต้านโดยการหลั่งสาร ซี จีพีดีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ปวดไมเกรนใช่ไหมฮะแต่ถ้าปวดแล้วหลอดเลือดมันขยายแล้วตอนนี้เราต้องใช้ยาที่ไปหดหลอดเลือดก็คือคาเฟอร์กอตที่คุณโสพลพูดเมื่อตะกี้
อืมซี จีพี เอาง่ายๆคือมียาสองตัวกินก่อน กินก่อนปวด
กินป้องกัน
กับกินขณะที่ปวด
ค่ะ
อ่ะง่าย
ทีนี้ยาที่ขณะที่ปวดเนี่ยเขาอาจจะใช้ เอ็นเซด ก็ได้ก็คือยาแก้ปวดต้านการอักเสบคือหลอดเลือดในสมองอย่างของน้องเนี่ยเข้าใจว่าหลอดเลือดในสมองอาจจะถึงขั้นอักเสบแล้วนะคะคือถ้าหลอดเลือดขยายอยู่เป็นประจำเนี่ย
ๆครับ เออ ครับ
ต่อไปมันจะอักเสบถ้ากินคาเฟอร์กอตไม่หาย ลำดับต่อไปก็คือสเตียรอยด์
อ๋อนั่นแหละครับที่เป็นอาการที่เวลาปวดทีก็อาเจียนนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับในช่วงนี้ครับ
Operation bim หรือ Balancing Immunity คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติครับ